และก็จบไปแล้วครับผมสำหรับงาน Thailand Fishing Expo หรือว่า ที เอฟ อี เซ็นทรัลบางนานะครับ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองครับที่ผมเองมาเปิดบูธและครั้งนี้โชคดีครับที่มีโอกาสได้มาอยู่กับบูธพี่ๆฟินฟ็อกนะครับก็ขอบคุณพี่ๆมากที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาอยู่ด้วยนะและเรื่องของเรื่องของคลิปนี้ก็คืออยากจะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่คอย support คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนและมาเยี่ยมเยือนผมยังบูธนะครับทุกคนมีความหมายกับผมมากเลยนะทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีที่เป็นแรงผลักดันให้ผมเดินต่อนะครับและการเปิดบูธครั้งนี้ครับผมก็นำเหยื่อโคตรเซียนเนี่ยมาขายให้ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็ทุกคนที่ไม่รู้จักผมด้วยนะครับและถ้าเกิดใครถามว่ามีสินค้าเพียงอย่างเดียวทำไมกล้ามาออกบูธในงานที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าผมมีความเชื่อมั่นในเหยื่อตกปลาโคตรเซียนว่าวัตถุดิบที่ผมใช้มันเป็นเกรดที่ดีที่สุดและก็คัดสรรมาอย่างดีที่สุดผมจึงอยากให้เหยื่อตกปลาโคตรเซียนเนี่ยถึงมือนักตกปลาทุกคนให้ได้เยอะที่สุดให้ได้รู้ว่าสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมตั้งใจออกมาเนี่ยมันมีค่าขนาดไหนและผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าผมเชื่อมั่นและศรัทธาว่าวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดผมอยากให้สินค้าชิ้นนี้ออกไปถึงมือนักตกปลาให้ได้มากที่สุดผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ผมทำวันนี้ให้เต็มที่และตั้งใจสุดๆและไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ผมได้ทำเต็มที่และทำได้ดีที่สุดแล้วขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันขอบคุณที่สนับสนุนตลอดระยะเวลาเดินทางที่ผ่านมาทุกคนมีความหมายกับผมมากจริงๆครับและถ้าวันนี้ไม่มีทุกคนที่คอยสนับสนุนผมเองก็คงเดินทางไม่ถึงวันนี้อย่างแน่นอนครับและปีหน้าผมจะมีเหยื่อโคตรเซียนสูตรสองออกมาแล้วนะครับทุกคนฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ